สวัสดีครับผมเจ้าหน้าของสุดเดชนะฮะอันนี้เนื่องจากที่ผมทำคลิปในการล้างเจ้าจักรยานไฟฟ้าไปเมื่อสัก พักใหญ่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้องๆนะฮะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ ที่ล้างแล้ว อุปกรณ์บางอย่างไม่ทำงานนะฮะเช่นบีบแตรไม่ดังหรือว่า ปรับความเร็วไม่ได้หรือประมาณนั้นนะอันนี้ ก็ เบื้องต้นเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันผมจะชี้จุดว่าส่วนไหนไม่ควรที่จะฉีดน้ำแรงเข้าไปหรือว่า ล้างแล้ว เช็ดออก ให้รวดเร็วหรือให้ไม่เกิดความชื้นหรืออะไรประมาณนั้นนะดีกว่านะฮะจะได้เจาะชี้จุดไปอันนี้ผมก็ ตัวนี้ซื้อมาน่าจะประมาณสักสามปีได้ละก็ยังใช้งานได้อยู่นะไม่มีปัญหา ปุ่มเปิ่มแต่เตอยังดังอยู่นะฮะ ใช้ได้หมดนะแล้วก็ก็ที่ล้างก็คือมัน ผมตอนที่ทำคลิปอาจจะไม่ได้ ชี้จุดให้ชัดเจนมากมายเดี๋ยววันนี้เราจะมาชี้จุดอันนี้อุปกรณ์ยังใช้ได้หมดนะฮะนี่ ลองดูเปิดให้ดูแบบแต่ ยังดังอยู่นะครับไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสวิตช์แล้ว สวิตช์ก็ใช้ได้นะ เห็นไหมฮะเสียงความเร็วเพิ่มขึ้นไม่มีปัญหานะฮะ อ่ะโอเคนี่คือใช้งานได้ปกติไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมีเปลี่ยนแบตเตอรี่ชุดหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วเพราะว่าใช้งานประมาณปีกว่าๆก็แบต มาชาร์จไม่เข้าก็เลยบวมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาบอกจุดกันนะฮะที่เป็นจุดไหนที่ อย่าฉีดน้ำหรือว่าฉีดน้ำเข้าไปได้แล้วต้องรีบเช็ดให้มันแห้งนะโอเคมาฮะโอเคหลักๆโดยทั่วไปนะฮะ ตัวที่เป็นจักรยานไฟฟ้ารุ่นคล้ายๆกันแบบนี้ ก็แบตเตอรี่เขาจะถูก วางไว้ตรงนี้นะฮะในฐานของที่เราเหยียบเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่วางอยู่ตรงนี้แต่ขั้วแบตเตอรี่มันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะตรงประมาณช่วงกลางๆเนี่ย มันก็จะเวลาเราล้างน้ำก็จะไหลออกไปทางช่องพวกนี้ นะฮะช่องด้านข้างเนี่ยมันก็จะไม่โดนขั้วพวกนี้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ปิดนะฮะปกติแล้วสามารถลาดได้แน่นอนอันนี้ผม modify ให้มันเป็น สวิตช์เท้าเหยียบบ้างมันเปลี่ยนแปลงขำๆนะฮะ ทำได้นะฮะก็อันนี้มันไม่จำเป็นผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูกันนะฮะ ก็สนุกสนุกไปนะฮะตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮะจุดนี้ ที่เป็น สำหรับเสียบตัวเครื่องชาร์จนะฮะตัวนี้ไม่ควรให้มีน้ำขังเนื่องจากมัน เป็นขั้วที่มาตรงกันกับตัวที่ชาร์จแบตนะฮะเพราะมันเวลาเราเสียบตัวชาร์จไปมันจะมีตัวดัก ก็คือว่าไม่ให้ไฟย้อนว่างั้นเถอะมันก็จะชาร์จเข้าอย่างเดียวนะแต่ถ้าขั้วมันมี มีการช็อตกันอยู่นะฮะมันก็อาจจะทำให้ไม่ทำงานได้เช่นกันตรงนี้อย่าฉีดน้ำเข้าไปนะตรงๆนะตรงนี้นะ ตัวที่ชาร์จแบตแต่ละรูป รูปแบบแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันก็ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตก็แล้วกันฮะส่วนแบตเตอรี่ตรงนี้มันอยู่ที่เท้าลาดได้มีปัญหาเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูด้วยนะฮะ อ่ะปิด จากนั้นใต้นี้นะฮะมีใต้ ใต้รถส่วนใหญ่ก็จะเป็น เบาะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันแกะได้ไหมของผม น่าจะต้องถอดน็อตข้างล่าง นะฮะ ตัวนี้จะมีกล่องอยู่ใต้นะฮะด้านใต้ นี่ผมขันน็อตไว้แน่นพอสมควรแล้ว มันต้องขันน็อตข้างใต้นี่นะฮะขันน็อตข้างใต้มันจะถอดเบาะขึ้นมาแล้วก็เราจะสามารถมองเห็นกล่อง control ได้อยู่ด้านใต้นี่มันก็ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรแหละ เราลาดตรงนี้ได้อยู่แล้วนะฮะน้ำไม่ไปข้างในแต่ว่าอย่าฉีดเข้าไปด้านหลังนะฮะแบบนี้ ที่มันมีช่องอยู่นะฮะแบบนี้นะ ไม่ควรฉีดเข้าไปด้านหลังตรงนี้พุ่งเข้าไปประมาณนั้นนะเพราะด้านในคือกล่อง control นะฮะอันนี้คือหัวใจหลักของ การ ควบคุมต่างอย่างควบคุมทุกอันนะไม่ว่าจะเป็นแตรรถหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะอยู่ในกล่อง control หมด นะฮะถ้าเราฉีดเข้าไปมันไปโดนอุปกรณ์ช็อตได้นะฮะหลักๆก็ฉีดน้ำปกติได้ที่เราไม่ต้องเจาะจงฉีดเข้าไป นะตัวไหนเช็ดได้ก็เช็ดนะฮะประมาณนั้นส่วน หลักๆมีอยู่แค่นั้นแหละจริงๆแล้วส่วนตรงนี้นะฮะที่เป็นล้อที่เป็น มอเตอร์นะฮะตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ brushless ที่เขามีซีลเรียบร้อยแล้วมันกันน้ำได้แน่นอนนะฮะตรงนี้ เป็นพลาสติกที่เขาทำฝาครอบไว้แบบนี้กันน้ำได้ ลุยน้ำได้แต่ไม่ควรที่จะ จอดแบบน้ำขังเอาไว้นานๆประมาณนั้นเพราะความชื้นก็จะเข้าไปทำ ทำให้พวกมอเตอร์มีปัญหาได้เช่นกันนะฮะเพราะตัวนี้มันเป็นมอเตอร์อย่างที่บอกฮะมันก็มีชิ้นส่วนที่มันเป็นโลหะด้วยอะไรมันจะทำให้เกิดสนิมได้นะฮะมันก็จะฝืดจะอะไรเงี้ย ฮะพวกนี้เห็นไหมเป็นสนิมหมดแต่ว่าก็บางทีก็น้ำมันมาทาบ้างอะไรบ้างปกติทั่วไปนะฮะสามารถ ฉีดเข้าไปล้างได้นะตรงนี้ถ้ามันเปื้อนจริงๆนะฮะแล้วก็เช็ดขอบล้อเอานะหลักๆก็คือกล่อง control มากกว่าที่ไม่ควรฉีดเข้าไปด้านใต้นะแล้วก็ด้านหลังที่จะไม่ควรฉีดเข้าไปนะฮะประมาณนี้นะ ตัวอื่นๆผมว่าล้างได้หมดเพราะนี่มันเป็นแค่สวิตช์ทั่วไปนะฮะแบบนี้ อันนี้เปิดอยู่อ่าเป็นสวิตช์แค่สวิตช์ทั่วๆไปปุ่มกุญแจเราถอดออกมันก็ปิดอยู่แล้วนะฮะน้ำมันเข้ายากอยู่นะด้านข้างตรงนี้ ถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้ สามารถใช้น้ำมันฉีดได้หรืออะไรก็ได้นะเพื่อป้องกันไล่ความชื้นได้ถ้าเกิดว่าใครมากดสวิตช์แล้วมันไม่ติดนะฮะ พวกแตรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีซีลของมันอยู่แล้วสามารถที่จะ โดนน้ำได้ในเบื้องต้นนะฮะอย่าไปฉีดพุ่งเข้าไปมากแค่นั้นเอง พวกอื่นก็ไม่มีอะไรไฟอะไรนี่เขาก็มีซีลรอบๆของเขานะรอบไฟหน้าพวกอะไรอย่างนี้นะ ล้างได้ปกติเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาล้างกันฮะว่า ล้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างล้างแล้ว ไม่ต้องทิ้งไว้นะล้างแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาอันนี้ผมล้างมาก็ สองสามปีแล้ว ได้ไม่ไม่มีผลอะไร มาเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูสดๆไปเลย โอเคเรามาเริ่มล้างกันเลยนะฮะไม่ต้องใช้น้ำแรงมากปกติทั่วไป เลย
โอเคครับหลังจากที่เรา ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจว่าเราเช็ดเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะฮะสำหรับตัว กรอบนี้อย่าฉีดน้ำเข้าไปด้านข้างแล้วกันนะฮะตรงนี้ เนื่องจากมันมีสายฟงสายไฟนะเราสามารถเอาผ้าเช็ดก็ได้นะฮะถ้าไม่ฉีดลงไปถ้าฉีดลงไปน้ำกระเด็นเข้าไปตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะ มีพวกขั้วต่างๆมันจะช็อตนะฮะหลายๆท่านอาจจะที่ว่า เคยมีปัญหาตรงที่บอกว่า ล้างเสร็จปั๊บแต่มันดังตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นเพราะข้างในมันมี ลำโพงของแตรอยู่นะฮะแต่ตัวนี้นะฮะถ้ามันช็อตอยู่มันก็จะดังปี๊ดตลอดเวลาประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะมีขั้วอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับการ control พวกบิดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็อย่าฉีดน้ำเข้าไปด้านข้างกันแล้วกันนะฮะด้านข้างมันมีรูอยู่นะตัวนี้มันไม่มีซีลอะไรเพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะฮะของหัวรถนะประมาณนั้นแต่ด้านบนเนี่ย ก็ชุบน้ำผ้าเช็ดก็ได้นะพวกเข็มไม้อะไรต่างๆถ้าบอลบอกว่าแต่ละแต่ละรุ่นอาจจะมีความแตกต่างกันที่ว่าเขาทำซีลมาเยอะมากแค่ไหนนะฮะประมาณนั้น
โอเคได้เวลาทดสอบกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทิ้งเอาไว้ให้นานมากคือเช็ดเสร็จเลยเรามาทดสอบให้ดูนะฮะว่ายังใช้งานได้ปกติหรือไม่นะฮะ โอเคเปิดสวิตช์นะไฟติดหมดแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวปรับให้เป็นความเร็วต่ำผมอนุญาตใช้เท้า อ่า อ่าหมุนอยู่นะฮะ นี่ อ่าเดี๋ยวมาเร่งความเร็วกัน อันนี้เป็นสวิตช์เท้าแล้วนะฮะ อ่าฟังจากเสียงฮะ เร็วขึ้นนะเดี๋ยวเพิ่มความเร็วเป็นสาม อ่า นี่ โอเคนะฮะ ไฟไม่ได้ลดลงอุ้ยใช้งานได้ปกติ <laughs> วันที่ผมใช้เท้าเหยียบอยู่ ไม่มีปัญหา นะฮะ โอเค คลิปนี้ ลืมทดสอบแต่นะฮะ <laughs> ต้องย้อนกลับมาใหม่อ่ะบีบแต่ ไม่มีปัญหานะ ใช้ได้ปกตินะฮะตรงนี้ อันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นแล้วแต่ซีลของแต่ละคันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าน้องที่ใช้แล้วมีปัญหาเรื่อง แต่ดังตลอดเวลาก็ลองดูน้ำด้านในนะฮะอาจจะต้องถอด นี่ถ้ามีน้ำเข้าไปด้านในก็อาจจะทำให้ตัวลำโพงของ ตัวแตรเนี่ยมันค้างอยู่ก็เป็นได้นะฮะแต่ว่า ไม่มีปัญหานะก็ ลองเช็คดูประมาณนั้นนะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ร้อนเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะสำหรับท่านที่สอบถามมาว่าอ่ะล้างแล้วจะล้างได้จริงไหมหรืออะไรประมาณนั้นผมก็ล้างให้ดูเลยนะจะจะแบบนี้อุ้ยกล้องจะล้มเนี่ย โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ